สวัสดีค่ะ พี่แพนนะคะ
สวัสดีครับ พี่บีมนะครับ
พวกเราสภานักเรียนโรงเรียนบ้านอุดมทรัพย์ค่ะ วันนี้พวกพี่จะพาทุกคนไปพบกับช่วง อุดมทรัพย์ Happy Toilet จะ happy ขนาดไหน ไปชมกันเลยค่ะ
ห้องน้ำของพวกเราได้ดำเนินการตามนโยบาย 5 สอด้วยกันค่ะ
5 สอมีอะไรบ้างคะ
สอที่ 1
สบาย
สอที่ 2
สะดวก
ห้องน้ำของพวกเรามีหลายห้องให้ใช้งาน มีทั้งแบบนั่งยองและแบบชักโครกค่ะ
Very good.
ของแท้
สอที่ 3
สุขาลักษณะ
ห้องน้ำของพวกเรามีบรรยากาศที่น่าใช้ และตรงตามมาตรฐานของกรมอนามัยอีกด้วยนะคะ สอที่ 4
สะอาด
ห้องน้ำของพวกเราสะอาดแถมยังระบายอากาศได้ดีอีกด้วยนะคะ
Wow.
สอที่ 5
สวยงาม
ห้องน้ำของพวกเราสวยงาม สบายตา น่าใช้
A few moments later.
จะลบให้หายไปแต่ลบเท่าไรไม่หายเลย ฉันก็พูดไปงั้นแหละ ไม่เคยจำมันได้เลย บอกว่าจะลบทุกที
พูดกี่ครั้งแล้วยังไงในตอนสุดท้ายก็แบบนี้คิดจะไว้ข้างในใจก็ไม่เคยรู้นี่ยิ่งลบมาแค่ไหน
พวกเราขอขอบคุณโครงการสุขาดี มีความสุข ที่ทำให้พวกเรามีห้องน้ำที่น่าใช้ Happy Toilet เย้